คำเตือน เนื้อหาภายในเรื่องมีแสงกระพริบ ความรุนแรง เลือด เสียงและฉากกระทบกระเทือนจิตใจ
ไหนมาดูดิ ได้ปะวะ
มึงไปถ่ายข้างบนเลยนะ ถ้าอยากดัง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตกอ่ะ
ไง มึงจะเอาไหมยอดวิวอะ
ก็ได้ก็ได้ตอนนี้จัง เอ้ากูหยุดทำไมวะ
มึงขึ้นไปอีกดิ
ฮะ แม่งสูงชิบหาย ไอ้เหี้ยกลับดีกว่าเนาะไปถ่าย
มึง เมื่อเช้าอะกูได้ยินมาว่ามีคนเจอศพ
ใครวะ แต่กูก็เห็นคนพูดอยู่นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าใครวะ
ไอ้ตา
นะ ห้องจานน็อตปะ
ใช่ นั่นแหละ
เจอเมื่อวานนี้ยังมาทำอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันก็คงถ่าย TikTok อะไรของมันมากเห็นชอบทำอะไรแปลก
ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ตัวไหนวะ นี่ไงมึงก็เดินตัวนี้ไปตัวนี้เลยคาดแน่
อ่ะอ่ะ
เฮ้ย
ลุงคาดว่ะ
เห็นไหมกูบอกแล้ว
เนี่ยมึงบอกมาทำไมกูแพ้เลย
เอ้า
นั่นไงเด็กใหม่เข้ามาไม่ทันไรก็มีเรื่องเลย
คือเราขอนั่งตรงนี้ได้ไหม
ได้ปะ อืม
มึงว่ามันใครตายวะไอ้เหี้ย กูว่าเรามาชวนมันทำความรู้จักหน่อยปะเฮ้ยเด็กใหม่มึงมานี่หน่อยดิ
เอาดีเหี้ย
กูว่า
คืนนี้มาหาพวกกูที่สวนวิทย์ดิ
แต่ว่าอาจารย์ไม่ให้เราออกนอกหอพักตอนกลางคืนนะ
หรือมึงจะไม่ไป คือมึงไม่มีสิทธิ์เลือกหรือเปล่า
เออ พูดมาเรื่องหน่อยดิ
เหนื่อยอะหนักเลยต้องเก็บฟิสิกส์
มึงเหนื่อยกับใครวะ
เหนื่อยกับพี่เทนเนอร์อะไม่
อ๋อพี่เทนเนอร์อันเดอร์ดีมานป่ะ
เออใช่ใช่ใช่
นี่ไงมาละ เฮ้ย
อะไรวะ
อะไรวะ
เอาไปไหน
วะไม่ไหววะ
เพื่อนน่าเป็นห่วงนะเราไปดูเพื่อนกันดีไหม
เออไปก็ไปไปก็ได้ เดี๋ยวแกมากูนะ
ได้
เราเราขอไปด้วย
ว่าเด็กใหม่ไปไหนวะ
เออนั่นดิหายไปไหนก็ไม่รู้
เออแก้วเอาแกนเดี๋ยวเราขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
มันจะเข้าอะไรทั้งวันวะ
เออนั่นดิ
เราปวดฉี่ เดี๋ยวเจอกันนะ
ได้ได้ เรามาหามันทำไมวะมืดก็มืด
เออนั่นดิคันก็คันยุงก็เยอะ
กูว่าไงก็เด็กใหม่ไว้เฮีย
จริงเฮียนะมัน
อย่าไปโทษเพื่อนเลย
เฮ้ยไม่ต้องไปช่วยมันไอ้เฮียเอาเวลาไปหาเพื่อนเราดีกว่าปะ
เฮียมึงก็ว่างแค่ตอนกลางคืนนะเว้ยมึงไม่กลัว
กลัวไอ้เฮียอะไรวะอย่าปอดดิไปคืนนี้แหละ หาอย่างงี้เมื่อไหร่จะหาเจอว่าแม่งไอ้เฮียแยกกันหาดีกว่าปะ
มึง ยังไม่รู้เลยเว้ยเพื่อนเป็นไงบ้างอ่ะอาจจะมีฆาตกรก็ได้นะไม่หรอ
โอ้ยฆาตกรเฮียอะไรไม่มีหรอกอย่าเพ้อเจ้อโทรศัพท์ก็มีติดต่อกันได้
โอ้อยู่นี่แหละไปหรอก
แกเราลืมโทรศัพท์อะ เอาไงดีอะกลับไปเอาไหม
งั้นก็ไปกันสองคนเลยเดี๋ยวกูไปคนเดียวก็ได้
เดี๋ยวอยู่กัน
อุ้ย
ก็ปล่อยมันไปมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
อะไรวะ
มุก ไอ้มุก อะไรนอนเหี้ยอย่างนี้วะ
โหล เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอยู่ไหนเนี่ย เกอ เกอ ชิบหาย
เกอร์ เกอร์ ฮัลโหลเกอร์
แม่งกูว่ามันนั่นแหละฆ่าเพื่อนเรา แม่งยังกล้ามาโรงเรียนอยู่วะ
เออจริง ตั้งแต่ที่ไอ้ฟ้าได้ยินข่าวอ่ะ มันก็ยังไม่หยุดร้องไห้เลย
เออกูว่าฟ้าแม่งน่าสงสารจริงกูเห็นมันร้องไห้ทั้งวันเลย
เออหรือว่าไอ้มิวมันเป็นฆาตกรจริง มันเป็นจริง
เพราะมึงใช่ปะ เพื่อนกูหายไปทุกคนนะเพราะมึงใช่ไหมมิว
มึงก็ใจเย็นดิฟ้า
มึงมันตัวปัญหาเว้ย ทุกคนต้องตายเพราะมึงอ่ะ
ไหนเป่าดูดิมึงจะห่วงอะไรนักหนาวะ อะไรอ่ะมันพกอะไรอุ้ย เป่ามีแต่อะไรอ่ะไม่เห็นไม่ชัดเลยว่ะ ไม่แต่ขยะว่ะ
ทุกคนดูนี่ไดอารี่
อุ้ยอยากอ่านอ่ะขออ่านบ้างได้ไหมอ่ะ
ดูซิไหนดูซิ
นะคะ
อุ้ย แอบชอบรุ่นพี่ว่ะ พี่บุ๊กอะนะ
อุ้ยชอบพี่บุ๊กชอบทีเหรอ
ห้องสองอะนะน้ำหน้าอย่างนี้อะนะ
โอ้ยทุเรศว่ะอย่างมึงอะนะจะชอบพี่บุ๊กทันทีโอ้
ไหนให้เขาเห็นมึงหน่อยดิให้เห็นในกล้องอะหน้าคนที่ชอบพี่บุ๊กอะ
อย่ามาคับเราเลยเรา ไม่ชอบ ก็แค่ทำไม่ยากเลย
เพื่อนกูบอกให้ทำก็ทำดิวะ
เอาไปดิ หลายรอบแล้วนะมึงอะลุกดิ ลุก
ตลกวะ
เดี๋ยวพวกมึงถ่ายไว้นะถ่ายหน้าสมเพศสมเพศของมันอะ ถ่ายไว้นะเว้ย ชี้โคตรเอ๋ออะ
เออแม่เต่าน้อยของแม่
ตลกอะ
ตลกน่ารักว่ะ
ไหนเอาอันนี้มาดูดิ เอาคลิปมาดูดิ
ดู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 
ใช่ไหม
นี่
อุ้ยตลก
กูไม่ได้ทำอ่ะ
มึงไม่ได้ทำแล้วจะใคร
มึงก็ไปถามมันดิ
มึงเป็นใคร มึงเป็นใคร กูไม่ได้ทำกูไม่ได้ทำกูไม่ได้ทำ
เอาจริงๆกูก็คิดนะเว้ย ว่าถ้ามึงตายไปอ่ะแม่งก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเดิมอ่ะทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมอ่ะ ทำไมมึงไม่ตายไปวะฮะ
เออสุดมึงมีของว่ะ
ตลก ไหนเอาอันนี้มาดูดิ เอาคลิปมาดูดิ ดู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 ใช่ไหม นี่อุ้ยตลก มึงทำอย่างนี้แล้วไปวะเหี้ยมึงถึงกับต้องฆ่าเพื่อนเหรอวะ
มึงไม่เห็นเหรอ มันมันตกลงไปตายเอง กูไม่ได้ทำนะ
อะไรล่ะเหี้ยมันเป็นฆาตกร
คืนนี้มาหาพวกกูที่สวนดิ
ลุกค่ะ
Stand by stand by
ไปมาไปมา
ไม่ไม่กูกูแค่มึงยืดเฉย
กูตั้งแต่วันเดินแล้ว
สามสองหนึ่ง action
ช่วงนี้พวกมึงเรียนเป็นไงบ้างวะ
หนักเลยกูเก็บฟิสิกส์อยู่
ไม่ใช่ผู้ชายรู้ว่าใครใครไม่ใช่ผู้ชาย
ได้อีกแล้วครับไอ้ที่เรียกแรงอีกสบายสบาย
ฆาตกรตัวจริงป่ะครับ
ครับผมผมเองแหละ
เฮ้ยเหี้ย หายมุงมุงหน่อย
เช้าวันหนึ่งมีคนพบศพ ขี้เมานอนตาย อยู่ที่ใต้สะพานลอย
ลดละเลิกการบูลลี่ การบูลลี่นั้นสำคัญนะครับ ไม่ดีต่อเพื่อนๆและมิตรภาพ เราเลิกบูลลี่กันแล้วใช่ไหม